ครับ สวัสดีครับ ผมช่างนันสายสี่นะครับผม วันสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆอ่าชาวไอเดียเซตทุกท่านนะครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่พี่ช่างติดตั้งจานดาวเทียมทุกคน เช้านี้วันอาทิตย์นะครับ ผมมาติดตั้งจานดาวเทียม psi นะครับ หน้างานอยู่ตรงพุทธมณฑลสายสามนะครับ มีเสาส่งอยู่สองต้น แล้วก็บ้านของลูกค้าหลังที่สาม ที่ติดหลังนี้นะครับ อ่านะครับ วันนี้ผมก็เตรียมหัวมาทั้งหมดอ่าสามหัว นะครับ หัวมีเตรียมมาสามหัวก็คือมีหัวที่มากับชุดจาน นะครับ ตัวนี้ได้ทดสอบแล้วสัญญาณก็ได้เกือบทุกความถี่แต่มีบางความถี่ภาพกระตุก เป็นบางช่วง เป็นภาพโมเสสแบบภาพประ ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็มาทดสอบกับหัว ไอเดียเซตรุ่น แปดร้อย นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้ เอาไปทดลองนะครับ ก็ใช้ได้ทุกความถี่นะครับ แต่ ระยะของเสาส่งเนี่ย เสาส่งที่อยู่ข้างบนเนี่ย มันอยู่ใกล้จานประมาณ ไม่น่าจะเกินสองร้อยเมตรนะครับ เราก็จัดตัวท็อปเลย ไอเดีย ไอ ดี เก้าร้อย นะครับ ตัวนี้กรองฟิลเตอร์ได้ดีกว่า ไอ ดี แปดร้อย นะครับ จัดตัวท็อปใส่ไปเลย นะครับ ผลที่ได้ นะครับ มาทดสอบกับตัวเครื่องนะครับ อืม นะครับ เช็คเช็คช่องนะครับ นะครับ ผลที่ได้ตัวนี้ช่อง ช่องแคทนะครับ สัญญาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่องห้า สัญญาณ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สรุปว่าผ่านนะครับผม จัดตัวท็อปลงเลย ไอ ดี เก้าร้อย ของค่าย ไอเดียเซต